ไม่รู้มันเป็นอะไรครับทำไมหนัง crime หลายๆเรื่องชอบโปรโมทเป็นหนัง Action มันๆทุกที ไม่ได้ว่าแต่หนังไทยนะครับหนังนอกก็เป็นครับแล้วพอคนดูคาดหวังว่าจะได้เห็นความมันจะได้เห็นความสนุกจากฉาก Action แต่พอเข้าไปดูหนังอ้าวหนังแม่งเครียดหนังแอบติดนัวๆเล็กๆหนังมีความเป็นเมโลดราม่า Action ก็ไม่ค่อยมันนั่นแหละครับความรู้สึกของผมกับหนังเรื่องมือปอผมขอพูดว่าปอนะพอดีช่องนี้มันมันเหลืองง่ายคือตอนผมดูตัวอย่างผมก็คาดหวังเออมันคงจะมีความ Action มันๆนะแต่พอดูไปเรื่อยๆเออก็ปรับตัวได้ก็เข้าใจแล้วอ๋อมันคือหนัง crime มันมีความแอบติดนัวๆเล็กๆซึ่งตัวผมก็ไม่ค่อยชอบหนังนัวเท่าไหร่เพราะหนังมันจะกดดันระทึกอึดอัดสิ้นหวังแต่ถ้าเกิดมันทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้นได้จริงๆหนังมันก็จะมีคะแนนครับเพราะว่าคนเล่าเขาตั้งใจทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นแต่ถ้าเกิดคนเล่าตั้งใจให้ผมรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่ผมดันไม่รู้สึกอย่างเช่นแบบว่า หนังผีคนเล่าตั้งใจจะให้คนดูกลัวแต่ผมดันรู้สึก cringe จนกลายเป็นหนังผีไม่ตั้งใจหาหนังพวกนั้นก็จะได้คะแนนน้อยจากผมครับแต่มือปอมันตั้งใจทำให้คนรู้สึกสิ้นหวังแล้วผมก็รู้สึกสิ้นหวังจริงๆดังนั้นหนังคะแนนมันก็จะโอเคครับทั้งๆที่ผมไม่สนุกแล้วก็ฉาก Action ผมก็ไม่สนุกครับ pacing ก็ช้าๆหน่อยหนังมันก็เลยมีความเหนื่อยๆคือเรื่องอื่นๆของพี่พุฒฉาก Action มันยังสามารถดูสนุกดูมันได้พวก โฟร์ คิง หนึ่ง โฟร์ คิง สอง ก็ยังมีแบบวัยรุ่นตีกันหลายๆฉากมันดูแล้วเอออะดรีนาลีนพุ่งวัยหนุ่มถึงจะเครียดคล้ายๆแบบนี้ก็ตามแต่มันจะมีแบบฉากยกพวกตีกันของสองบ้านเออก็บันเทิงดีแต่เรื่องนี้โอ้โหแม่งเครียด เครียดทุกฉากฉาก Action ยังเครียดเลยครับสำหรับผมหนังเรื่องนี้เลยไม่ใช่หนัง Action ครับมันเป็นหนัง crime สำหรับผมครับเออมันต่างยังไงกับหนัง Action ธรรมดาหนัง Action ธรรมดามันจะมีฉาก Action เพื่อความบันเทิงครับเช่นแบบสไปเดอร์แมนสู้กับกรีนกอบลินเพื่อช่วยคนแต่หนัง crime อ่ะฉาก Action มันจะมีไว้เพื่อก่ออาชญากรรมครับผมเลยอยากบอกว่าเออถ้าเกิดคุณคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนัง Action ที่บันเทิงคุณอาจจะคาดหวังผิดไปเหมือนกับผมตอนแรกก็ได้ครับคือหนังมันจะเล่าเรื่องของเพชรนักรับจ้างกดปุ่ม shutdown ที่อยากจะลาวงการแต่วงการนี้เข้าและออกยากเขาเลยต้องดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อที่จะได้ออกไปใช้ชีวิตกับทรายเห็นไหมครับแค่เรื่องย่อแม่งก็เครียดแล้วครับแต่ก่อนอื่นขอพูดจุดที่ดีของหนังก่อนแล้วกันครับคือโอ้โหหนังแม่งสำหรับผมนะหนังระทึกกดดันดีคือเราจะต้องลุ้นไปกับทุกๆครั้งที่ตัวละครไปทำงานเช่นแบบจะไปจัดการกำนันก็จะมีลูกน้องสู้กลับจะไปจัดการคนจีนก็จัดการไม่ง่ายจะไปจัดการเสี่ยในโรงอาบน้ำก็ใช้บ้องตะกั่วไม่ได้ ซีนสุดท้ายก็โอ้โหมีลูกน้องเป็นกองทัพเลยผมเลยต้องลุ้นว่าเอ๊ะมันมันจะตุยตอนไหนมันจะรอดหรือเปล่าว่าไปทำภารกิจนี้มันจะรอดหรือเปล่าวะทุกฉาก Action ของผมมันก็เลยเป็นฉากที่เครียดระทึกแล้วก็กดดันครับมันมันก็เลยไม่ค่อยสนุกสำหรับผมครับแต่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากและส่งเสริมความระทึกของหนังคืองานภาพครับผมชอบการวางเฟรมวาง blocking ของหนังเรื่องนี้ครับเช่นแบบการใช้ช็อต close up หนังเรื่องนี้ใช้ช็อต close up ได้ดีมากๆมันจะมีซีนหนึ่งครับสารวัตรกินข้าวกับผู้ต้องหาอยู่ในห้องสอบสวนแล้วมันจะมีซีนที่ตอนแรกมันจะเป็นกล้อง close up มันจะเป็นมุม close up แล้วตัวละครนี้มันก็ถอยมา ซึ่งเราจะได้รู้สึกถึงอำนาจของตัวละครนี้โดยที่ตัวละครไม่ต้องเล่าตรงๆเลยครับหรือว่าซีนพี่นกที่เอาหน้าด้านหนึ่งเข้ากล้องมันจะมีการจัดแสงที่สาดแสงมาด้านนี้แล้วด้านนี้มันจะมืดแล้วเขาเอาด้านนี้ไหลเข้ากล้องโอ้โหแม่งดูโคตรน่ากดดันเลยครับเราจะมีการจัดแสงที่แสงลงมาจากด้านบนแล้วมันจะมีสีเงาเงาดำๆขอบตาขอบจมูกใต้ปากมันทำให้ตัวละครนี้มันดูเป็น evil มันดูเป็นปีศาจโอ้โหเหมือนผมกำลังจะโดนพี่พี่นกงาบหัวเลยในซีนที่พี่นกคุยกับสารวัตรตอนที่เรียกเด็กนั่ง drink มานั่งด้วยครับเออซีนนั้นแม่งน่ากลัวมากครับสิ่งนี้มันคือการเล่าเรื่องด้วยภาพครับหนังโรงลงจอใหญ่ๆอ่ะงานภาพมันควรจะเล่าให้ได้แบบนี้ครับมันต้องมีการคิดช็อตการจัดแสงวางองค์ประกอบเพื่อให้คนดูรู้สึกได้ซึ่งหนังที่ไม่มีงานชั้นเชิงในด้านภาพมันจะต้องมาให้ตัวละครมาออกมาพูดอะไรสักอย่างเพื่อให้คนดูรู้สึกแต่เรื่องนี้งานภาพมันสามารถทำให้ผมรู้สึกได้ครับเวลามีหนังที่เล่าเรื่องด้วยภาพเก่งๆเออผมจะสนุกกับการรีวิวครับแถมเรื่องนี้ก็กล้าถ่าย wide shot ในที่คนเยอะๆด้วยคือมันยากเหมือนกันนะที่จะต้องให้นักแสดงเสริมอ่ะนักแสดงพวกตัวประกอบทุกคนนะเล่นได้ในเฟรมนั้นทั้งหมดแต่เสียดายครับหนังถ่ายแล้วลายหลังซะงั้นเลยอดชมเรื่องการวาง blocking ของตัวประกอบเลยคือถ้าเกิดงานภาพมันจะเจ๋งมากกว่านี้นะถ้าเกิดเขาแบบถ่ายให้มันชัดทั้งเฟรมเลยไม่ต้องมาติดหน้าชัดหลังเบลอคือการที่เขาให้เห็นหน้าชัดหลังเบลอคือเขาอยากจะควบคุมสายตาคนดูให้มันดูตัวละครตัวนั้นแต่แค่ผมอ่ะอยากได้เรื่องราวที่มันอยู่หลังภาพด้วยผมชอบการเล่าเรื่องด้วยภาพผมก็เลยอยากเห็นเรื่องราวของที่อยู่หลังตัวละครด้วยส่วนงาน production เออก็โคตรดีเลยครับหนังสร้างโลก set up โลกอยู่ยุคประมาณปลายปลายเก้าสิบนี่แหละครับสร้างได้อย่างสมบูรณ์แบบดูเป็นยุคนั้นจริงๆมีพวกรถยุคเก้าสิบมีเกมวินนิ่งมีทีวีจอนูนเออผมนึกถึงสมัยเด็กๆเลยครับโอ้โหแม่งแม่งใช่มากเลยครับชุดอะไรต่างๆก็ มันชุดสาวยุค สองพัน แท้ๆเลยครับ และรู้ไหมครับทำไมหนัง crime ในยุคนี้มันจะชอบถ่าย มันจะชอบเอา setup ไปย้อนยุค เพราะว่าหนัง crime ยุคใหม่แม่งทำยาก เพราะว่ามันมีกล้องครับ ไปที่ไหนแม่งก็มีกล้องทุกที่เลยครับ ในยุคนี้หนัง crime ก็เลยเล่นหนังย้อนยุคเป็นหลักครับ กล้องแม่งอยู่ทุกที่เลย แล้วพูดถึงเรื่องกล้องแล้ว เออ บ้องตะกั่วของใครแบบปาด ไอ เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม เอส ซี มาก็ลองเข้าไปดูที่เว็บโอไซต์ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปที่โอไซต์ได้นะครับ ผมตอบแทนบุญคุณของทางโอไลท์หน่อยครับ พอดีเขาส่งกล้องส่งไฟฉายมาให้ผมรีวิวอีกช่องหนึ่งโอ้โห รวมๆน่าจะหลายหลายแสนอยู่ครับ ไอ้แค่สี่ตัวนี้ก็ สามหมื่น แล้วครับ อันนี้โปรโมทให้เขาฟรีๆเลย ส่วน Sound Score ก็ใส่ได้ดีครับ หนังทำให้มันระทึกขึ้น กดดันขึ้น เครียดขึ้นจาก Sound Score นี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดหนังเรื่องนี้เอา sound ออกหนังนี่แห้งเลยนะครับ พวก sound effect ประกอบพวกเสียงบ้องตะกั่วปุ้งปุ้งก็เออสมจริงใช้ได้ ฟังแล้วไม่ขัดหู ส่วนการตัดต่อก็ตัดได้ดี มีการใช้เทคนิคพวก match cut เพื่อไปกลับไปเล่า flashback คือมันจะมีการ transition ระหว่างปัจจุบันไปอดีต โดยการที่ให้ทรายตัวละครทราย มือหนึ่งถือแก้วแอลกอฮอล์มือหนึ่งถือไมค์แล้วก็ transition ไปเล่า flashback โดยการที่ตัวทรายมือหนึ่งถือแก้วแอลกอฮอล์มือหนึ่งถือไมโครโฟนเหมือนกันเออเป็นการ match cut ที่ดี แต่ถ้าเกิดจะดีกว่านี้อีกก็คือภาพมันจะต้องเชื่อมกันด้วยครับ มันจะดีขึ้นกว่านี้อีกครับ แต่การตัดต่อมันก็มีจุดหนึ่งที่มีปัญหาครับ คือจุดที่ลุงต๋อคุยกับอีกสามคนน่ะในซีนที่เพชรกำลังจะออกไปเดท ฉากนั้นตัดมีการตัดที่มันผิดพลาดนิดหน่อย มันทำผมหลุดออกจากหนังเลยครับช่วงนั้น ส่วนเนื้อหาหนังหนังมันจะมีความแอบติด neo-noir หน่อยๆ ดังนั้นการที่ผมรู้สึกไม่สนุกรู้สึกดูแล้วอึดอัดที่ตามที่ผมเกริ่นไปมันก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ คือคนทำหนังอ่ะเขาไม่อยากให้ใครเดินไปทางนี้ เขาเลยทำหนังให้มันแบบสิ้นหวังอยู่ตลอดเวลา ตลอดทั้งเรื่องเราจะได้ดูไอ้เพชรดิ้นรนทรมานทุกข์เครียด พอเจอทรายก็นึกว่าจะเป็น safe zone แห่งใหม่ แต่ <laughs> มันเครียดกว่าเดิมอีก มีการตัดกลับไปย้อนเล่า backstory ของเพชรกับทราย ก็เออพอมีแอบยิ้มได้บ้าง แต่แม่งยิ้มได้แป๊บเดียว แม่งเครียดอีกแล้วครับ จะมีได้ยิ้มยิ้มหน่อยก็ตอนลุงคุยกับไอ้บอมไอ้สำลีนั่นแหละครับ ที่คลายเครียดได้นิดนึง มันเลยกลายเป็นว่า เออ ผมถึงเข้าใจว่าทำไมหนังถึงจบแบบนั้น ซึ่งมันเป็นตอนจบที่เออสมบูรณ์ดี คนเล่า success ในสิ่งที่เขาอยากจะเล่า ผมเลยมองว่าเออ story เขาทำได้โอเคนะ backstory ของเพชรกับทราย ผมรู้สึกว่าเออมันมันสำคัญมันจำเป็นต้องเล่าก็เลยต้องย้อนกลับไปเล่า เออ ผมก็โอเค เพราะว่ามันเป็นแรงขับดันให้ทำให้เพชรน่ะอยากจะวางมือในช่วงยุคปัจจุบัน คือถ้าเกิดไม่ย้อนเล่าผมจะรู้สึกว่าทรายเป็น safe zone ของเพชร ซึ่งหนังไม่ต้องการให้เพชรมี safe zone นอกจากเพื่อนสามคนกับลุงอ่ะ มันก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วทำไมต้องเล่า backstory แล้วหนังมันก็ใส่เพื่อนที่มันจะเป็นเหมือนมีจุดอ่อนของทีม จะเจาะทีมนี้ก็ต้องเจาะที่รูนี้แหละ แล้วพอตัวละครนี้เริ่มเด่นขึ้นมา รูเริ่มชัดขึ้นมา หนังแม่งก็เริ่มเครียดกว่าเดิมอีก แล้วมันก็ทำให้จากตัวละครนี้ที่เป็นรูรั่วของทีม มันกลายเป็นว่าตัวละครนี้มีความน่าสนใจในตอนสุดท้าย และกลายเป็นตัวละครที่เออมีมิติที่สุดในเรื่องนี้แล้วครับสำหรับผมนะ ส่วนจุดเสียของหนังผมเพิ่งชมเรื่อง story ไปใช่ไหม แต่คือหนังมันจะมีความเล่าตรงๆไปหน่อย บทมันจะไม่ได้สร้างความว้าวแบบโอ้โหเจ๋งว่ะ มันไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ มันจะไม่ได้มีแบบการกระทำทุกอย่างของตัวละครมันถูกเชื่อมกันมาโยงกันมันจนถึงไปจบซีนสุดท้าย แล้วก็มีหักมุมมีอะไร จะไม่ได้ให้เห็นตัวละครแบบ เจริญเติบโต coming of age ของตัวละครไม่ครับ หนังจะเล่าแบบตรงๆเลยครับ มีอะไรที่อยากจะพูดก็จะเล่าแบบตรงๆ แล้วก็พอเล่าแบบตรงๆ มาผสมกับการที่หนังมันเล่า pacing ช้า มันทำให้หนังมันเหนื่อยๆครับ ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหากับคนที่ไม่คุ้นเคยหนัง crime ที่มันเข้มๆแบบนี้ติดนัวๆนิดมีความเมโลดราม่า มันอาจจะทำให้หลายๆคนเบื่อหนังเรื่องนี้ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ไม่ได้เบื่อขนาดนั้นครับ ผมผมเครียดมากกว่าครับ ดูแล้วเครียด แล้วถึงหนังเรื่องนี้ผมจะมองเป็นหนัง crime นะครับ แต่การดีไซน์ฉาก Action ของหนังเรื่องนี้ดีไซน์ไม่ค่อยดีเลยครับ เช่นแบบงานตรุษจีนมีคนแม่งปุ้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 งกันอยู่ต่อหน้าครับแม่งยังเชิดสิงโตกันอยู่เฉยเลย ถึงจะมีเสียงประทัดหนังพยายามตัดให้ดูว่าเออนี่มันมีเสียงประทัดนะ แต่มันต่อหน้าคุณแล้วเสียงปุ้งปุ้งอ่ะมันไม่ได้ดังเหมือนประทัดด้วยนะ เสียงปุ้งปุ้งอ่ะถ้าเกิดคนที่เคยใช้บ้องตะกั่วจะรู้เลยว่าเสียงมันดังมากๆ แล้วก็มีน้ำหนักมากๆ ปุ้งไปนัดนึงอ่ะยืนอยู่ใกล้ๆ รู้สึกได้แน่นอนครับ มันมีมันจะมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรตูมเข้ามาใส่หน้าเป็นลมอะไรสักอย่างเข้ามาใส่หน้านั่นแหละครับ แล้วฉาก Action สุดท้ายแม่งก็ผมรู้สึกว่ามันแอบติด feel ละครไปหน่อย คือไอ้พวกลูกน้องตัวร้ายแม่งกำลังโดนปุ้งปุ้งกันอยู่นั่งหลบอยู่ดีๆอยู่หลังโซฟาแล้วนะ จู่ๆมันก็พุ่งตัวออกจากโซฟาขึ้นมาให้ฝั่งพระเอกแม่งปุ้งปุ้งใส่ แล้วพอไอ้ตัวนี้โดนปุ้งปุ้งปุ๊บตุยไปเพื่อนเห็นเพื่อนก็โกรธมึงทำเพื่อนกูแล้วก็พุ่งออกมาจากโซฟามาโดนพระเอกปุ้งใส่อะไรแบบนี้มัน แบบมันมันจะเป็นแบบที่คุณจะได้เห็นในละครบ่อยๆนั่นแหละครับงานภาพเล่าได้อย่างแบบ cinema มากๆดูมีความเป็นศิลปะภาพยนตร์ แต่ฉาก Action เล่าผมรู้สึกว่ามันติดละครเฉยเลยครับคือถ้า craft ซีน Action ในฉากสุดท้ายดีๆอ่ะหนังมันจะออกมาลงตัวมากกว่านี้ครับแต่แกเล่าพวกซีนที่ใช้ของแหลมซีนที่มีอาวุธไม่เยอะนะเออแกเล่าดีชิบหายพวกของแหลมเอาไปจะทิ่มคนอื่นนะเออไอซีนพวกนี้มันน่ากลัวแต่พอมีซีนที่มีบ้องตะกั่วหลายๆบ้องมันอ่ามันมันไม่ได้ครับเสียดายผมเลยเสียดายซีนตอนช่วงสุดท้ายมากๆครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสมจริงนะผมพูดถึงเรื่องของความใส่ใจครับผมไม่ได้พยายามจะจับผิดการชักบ้องตะกั่วออกจากซองพกในอะไรพวกนี้ คือพวกสายรับจ้างกดปุ่ม shutdown เขาไม่ใช่สาย tactical ที่ต้องใช้ซองพกในของ Guns N' Flower ตัวนี้ซองใสพกในได้พกนอกได้เขาไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้ครับเขาจะฝึกกันแบบบ้านๆนี่แหละใส่เหน็บบ้องตะกั่วกับกางเกงนี่แหละครับแล้วก็ดึงบ้องตะกั่วออกมาปุ้งๆไม่ต้องมีแบบ ไม่ต้องมีแบบนี้ครับแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสที่กล็อกมันเวลายิงแล้วสไลด์ไม่ถอยหลัง แต่ผมซีเรียสเรื่อง ความใส่ใจในการออกแบบซีน Action มากกว่าครับถ้าออกแบบซีน Action มาดีหนังมันจะสมบูรณ์กว่านี้ครับส่วนเรื่องการแสดงอันนี้ผมขอพูดยาวหน่อยนะครับปกติผมไม่ค่อยพูดเรื่องการแสดงยาวแบบนี้แต่เรื่องนี้มันพิเศษมากกว่าคลิปอื่นครับคือ หนัง crime ที่มันติดซีเรียสซีเรียสมีดราม่าจะจัดนะการแสดงมันเป็นส่วนสำคัญในการเล่ามากๆครับมันก็เลยต้องพูดถึงมากหน่อยคือภาพรวมของการแสดงอ่ะสำหรับผมอ่ะเออดีเลยนะการแสดงของดารารุ่นใหญ่โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆอาตุ๋ยโอ้โหแม่งต่อ dialogue เป็นธรรมชาติมากส่ง dialogue กันกับอีกพวกบอมสำลีอะไรพวกนี้โอ้โหแม่งต่อ flow มีการแบบ improvise อะไรบางอย่างโอ้โหผมชอบการ improvise ของอาตุ๋ยมาก ส่วนพี่นกฉัตรชัยโอ้โห นี่สิวะตัวเก๋าของจริง ดาราที่เก๋าๆอ่ะต่อให้เขาเล่นละครมาตลอดชีวิตแต่พอพลิกมาบทบาทมาเล่นหนังเขาก็จะสามารถเล่นได้โดยที่ผมไม่รู้สึกว่ามันเล่นใหญ่เกินไปเล่นล้นเกินไปผมรู้สึกว่าเออมันพอดีกับความเป็นหนังของเรื่องนี้ความเป็นเมโลดราม่าของเรื่องนี้และพี่นกแกโอ้โหเล่นได้น่ากลัวมากๆถ้าเจอผู้ใหญ่ทรงประมาณนี้ผมจะไม่อยากเข้าใกล้เลยขนาดแกบอกว่า เดี๋ยวพี่ออกค่ารถค่าตั๋วเครื่องบินให้ <laughs> ผมยังกลัวเลยครับฝั่งรุ่นเก๋านี่ผมชอบพี่นกที่สุดเลยครับส่วนฝั่งหนุ่มสาวเฟยก็น่ากลัวอาก็เออเล่นได้มีมิติดีในช่วงสุดท้ายฟ้าก็อารมณ์มาเต็มมากแต่เบนจามินนี่โอ้คือ นี่คือดาวดวงใหม่ที่สามารถเข้าไปเทียบรัศมีกับพวกพี่นกได้โดยที่ไม่โดนกลบแล้วตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โอ้โหแม่งดุชิบหายเลยฝั่งคนหนุ่มผมชอบเบนจามินที่สุดครับ แต่คนที่ผมมีปัญหาเรื่องการแสดงที่สุดดันเป็นพระเอกของเรื่องครับ คือแกจะมีการดีไซน์ให้ตัวละครมีความเงียบๆไม่ค่อยแสดงความรู้สึกทำหน้าเฉยๆ แล้วก็ลักษณะร่างกายก็จะมีความแบบ คอโก่งๆตัวโก่งๆไหล่ห่อๆแบบนี้ ตลอดเวลา แต่พอแกพูดออกมา อะไรวะเนี่ย คือเสียงแกจะมีความแหลมๆบางๆ แล้ว ตัวละครมันถูกดีไซน์ให้ชอบเว้นวรรคในการพูด ประมาณว่า งานต่อไป ผมขอ ไม่รับแล้วนะครับ อะไรแบบนี้ความรู้สึกผมนะ ย้ำว่าความรู้สึกของผม มันจะมี vibe ของนักร้องคอนเสิร์ตอยู่ครับ ประมาณว่า ทุกคน ชูมือขึ้นสูงสูง ชูมือขึ้นสูงสูง one two three four อะไรแบบนี้ครับ แล้วทุกครั้งที่แกพูดนะผมจะหลุดออกจากหนังแบบ ไอ้สัตว์มึงหยุด ไอ้สัตว์ กูขอ ไอ้สัตว์ อะไรแบบนี้ครับ แล้วแกเป็นตัวนำของเรื่องอ่ะ มันเลยทำให้ผมไม่อินดราม่าของหนังเลย หนังเรื่องนี้ดราม่าเป็นช่องรองนะ แต่ทุกครั้งที่ตัวละครเอกมันโกรธร้องไห้เสียใจ ผมไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าความรู้สึกของผมนะ ถ้าเกิดผมอินกับตัวละครนี้มากกว่านี้ part ดราม่าในหนังอ่ะมันจะทำงานกับผมมากกว่านี้ครับ ส่วนคนที่คิดว่าเอ้ยช่องนี้แม่งดูถูกหนังไทยอีกแล้วอ่ะ คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังไทยเรื่องที่ สามสิบหก ของผมที่ผมได้ดูในโรงภาพยนตร์ในปีนี้นะครับ ย้ำว่าหนังที่ผมได้ดูในโรงในภาพยนตร์ในปีนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบวิเคราะห์โครงสร้างหนัง แล้วคุณดูและสัมผัสกับตาตัวเองมันมากเท่าผม คุณจะเข้าใจในมุมมองของผมครับ สรุปถ้าเกิดคุณชอบหนังที่บันเทิงมีฉาก Action ที่โคตรมัน คุณอาจจะรู้สึกเบื่อกับหนังเรื่องนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจหนัง crime ที่มันแอบติดนัวๆหน่อยหรือว่าชอบการเล่าเรื่องด้วยภาพดีๆ คุณอาจจะชอบงาน cinematic ของหนังเรื่องนี้แบบผมก็ได้ครับ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับมือปอ ผมขอให้คะแนนไว้ที่ หก คะแนนครับ ดีไซน์งานภาพได้ยอดเยี่ยม เครียด ระทึก ภาพรวมการแสดงทำได้ดี แต่ดีไซน์ซีน Action ไม่ดี ดีไซน์เสียงและลักษณะการพูดของนักแสดงนำไม่ค่อยดี เป็นผลให้ดราม่าผมไม่ค่อยอิน ผมเลยให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ คุณดูหนังเรื่องมือปอมาหรือยังครับ ถ้าคุณดูมาแล้วคุณรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ รู้สึกชอบก็ได้ รู้สึกไม่ชอบก็ได้นะครับ อย่าลืมให้คะแนนด้วยนะครับ ส่วนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ โอ้เสียดายการดีไซน์ฉาก Action มากๆครับ ถ้าเกิดมันถูกเคี้ยว ถูกขยี้ ถูกตกผลึกในการดีไซน์ฉาก Action มันหนังมันจะสนุกมากกว่านี้ครับ คือพอดีแมวมันหนาวครับ มันก็เลยมันนั่งรอเอากางเกงที่ผมใส่ตอนถ่ายคลิปอยู่ให้มันอุ่น มันก็เลยมากวนข้างๆ ขออภัยนะครับถ้าเกิดรำคาญสายตาก็